เป็นน้องสาวพี่ชาตรีไหมคะ
โอ้ยเมื่อกี้เนี่ยพี่ก็บอกว่าเป็นน้องสาวแหมพูดไม่เปรี้ยวนะ
เก่งจังเลย
โอ้
อะไรไหมจ๊ะ
อ๋อไม่เป็นอะไรค่ะพี่
ทำไม
หนูโดนประจ
มีชาลีนะ ชื่อนันทพร เราอนุญาต ให้เงยหน้าขึ้นได้เชิญ
ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญไหมคะ
เจริญสุข ช่างสวยแท้งามแท้ ดู ดูนี่ มัน แก้วหูจะแตกแล้วเนี่ยฮะ มันเสียงดังไหม ตีทำไม โอกาสอะไร กัดอะไร บอกว่าไง
มันจี๊ดอ่ะ
อย่ายุ่งมันอะไรนะ
มันกัดจี๊ดอ่ะ
มันกัดจี๊ดเลยเหรอ อย่าให้ออกเสียงอีกนะ
สงสัยจะเป็นเบาหวาน
จะบ้าไง
ช่างสวยแท้ งามแท้
มันทำอะไรหรอ
มึงยังตีไม่โดนอีกเหรอ เป็นอะไร กัดอะไร
ตันล็อก นั่งลง
เดี๋ยวใครร้องอีกหัวขาดแน่ ลงไป
น่าไว้ แล้ว
พระโอรสธิเบศเคยปฏิเสธความรัก เคยเห็นผู้หญิง มามากนัก ไม่เคยจะรัก ผู้หญิง นี่หรือนางเอกคงสอนรามเธอช่าง งดงามจริงๆ เออ สาวบ้านนอกนี่หน้าตาสวย สวยกว่าคนมีมือบางคนซะอีก มดกัดคออีกเหรอ เอ๊ะ
เจ้าเพ
ชาตรี
เนี่ย
ในเมื่อรู้จักเราเป็นผู้เป็นผู้นำประเทศแล้ว ยังมี พูดอะไร พูดอะไร
นะ
มึงพูดอะไร
มันอยู่ที่ไหนเลยครับ
จ้ะ
ล้อเลียนไม่ใช่เพื่อนเล่นเลย
จ้ะเหลือ
เราคือผู้นำประเทศ นอกจากเราแล้ว บุคคลสำคัญอีกหนึ่งคน นั่นคือคู่หมั้นเรา ให้นามว่าสุมายา ทำความเคารพครับ
ถวายบังคมด้วยค่ะ
แบบนี้มันตลกเหรอ
เปล่าพะยะค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรที่จะพูดพระเจ้าค่ะ
เออมีใครทีมัน เฮ้ย มีอะไรจะถามสุมายาคู่หมั้นเราสวยไหม สวยไหมกูถามมึงสวยไหม
สวย
เออสวยไหมชาตรี
เออ
กูถามว่าสวยหรือเปล่า ตอบสิ
เออ
สวยไหม
ตอบจริง
มดกัดเนี่ย
พะยะค่ะ สวยพะยะค่ะ
ตอบถูกใจ อีกไม่นานข้าธิเบศ ก็จะเข้าพิธีสดุพร กับสุมายาแล้ว แต่กฎข้อห้ามที่เคยตั้งเอาไว้ ว่าทหารห้ามมีเมีย แต่เราจะแต่งงานแล้วเนี่ยกฎก็ต้องยกเลิก เพราะฉะนั้น ทหารทุกคนมีเมียได้ เฮ้ย
เป็นไรมึง
ไอ้น้องไม่ต่อยกูเลยวะ
ดีใจไงมันจะได้มีผัวได้ไง
น้องสาวแน่นะ
น้อง
ในเมื่อทุกคนมีเมียได้ ชาตรี
พะยะค่ะ
เมื่อสักครู่บอกว่าสุมายาสวย เพราะฉะนั้น สุมายาผู้มั่นเรา เราขอยกให้เจ้าเป็นคู่แต่งงาน ส่วนน้องสาวเจ้าเราขอเออขอบใจ มา
ไอ้สีชนน้องมึงจะตะวันกูขอขอบใจนะที่ยกให้ ดูด้วยพรตะวันจะทำอย่างไรครับจะจับเจ้าสีชน เออไปบายครับ บายบาย
อันความจริง ดีจริง สิ่งนี้ยาก กินปูนบ้าง ร้อนทองไม่ต้องแล สีเดิม แล้วจะทำเป็นสีแดง อันหญิงแปลง กูก็รู้ ว่าหญิงปลอม สำหรับเจ้าชาย อย่าว่าแต่ร่างกายของเรา ที่เจ้าจะได้ เพราะแม้แต่ชายที่ไม่เข้ามา สัญชาติตายอย่างมึง ก็จะไม่ควรได้เห็นไปหัวไป
ไม่ต้องพูด
พรตะวัน พาเมียมาแจ
เอาซะแล้ว ไปซะแล้วกู
เมื่อสายฟ้า ผ่า ลง หัว นั่งสะดุ้งเหมือนของพุ่ง ถูกตัว ไม่โทษใคร ในชั่ว โอ้ตัวเรา ปิดความลับ กลับหลอก บอกว่าน้อง จะไม่บอกใครชั่ว เพราะตัวเรา เกิดเป็น ทั้งที ไม่มีเช่า เพราะรู้ว่าเจ้า องค์ทิเบตมีเจตนา หากได้ เขา เศร้า ที่สุด เหมือนโลกหยุด ใจ ยับ ลงหนักสูญ ให้สุดแสน โศกา ให้อาดู หวังเพิ่มพูน รักไว้ ให้กับเมีย ไม่อยากนอน นันทพร เคยทอดทิ้ง เมื่อชาตรีพักผ่อนนอนไม่ มีสี ชนเป็นเพื่อน ไม่เหมือนเมีย เราต้องเพลีย แผล ที่เจ็บ เจ็บซ่อนใจ ชาตินี้ ที่มี ใครแล้ว เหมือนที่ขาด ดวงแก้วที่แววใส เสียดายแก้วดวงแรกแตกไป ดวงแก้วใหม่ จากเวหา เอามาแทน เอ่ย
เออ หัวเสียใจเลย อ้าวเขาเอาไปแล้วอ่ะ
สร้างความเสียใจครับ นึกไม่ถึงว่า จะต้องมาสูญเสียเมียรักของเจ้า เอาเฮ้